ปิ้งแล้วนะครับทางหน้าจอนะครับวันนี้เอาสินค้าที่หลายคนเรียกร้องกันมาบอกมาอีกได้ไหมมาอีกได้ไหมมารอบนี้เห็นว่าโปรจัดหนักจัดเต็มกล่องใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยขายมาเอาเป็นอะไรติดตามจากคุณเดียครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณออฟกล่องใหญ่จริงเมื่อกี้ลองยกกล่องดูแล้วโอ้โหแทบไม่ไหว
เอาล่ะ
เยอะมากโอ้ยแต่ว่าวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราดรเอฝากของให้เจ๊เอ๋ด้วยนะคะ
ละฮะละฮะ
ใช่ค่ะเจ๊เอ๋จะได้แบบสดใสไปเลย
<laughs> เดี๋ยวหลังรายการเจอกัน
นะคะ ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยที่คุณออฟบอกนะคะว่ากล่องใหญ่ขึ้นคือใหญ่ขึ้นจริงๆแต่ราคาและโปรนี่ก็พิเศษสุดๆไม่เชื่อถามดรเอเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยกำลังถือกล่องอยู่เลยต้องบอกเลยว่าวันนี้กล่องใหญ่และหนักมากเพื่อแม่ๆทุกคนบอกเลยนะครับว่าปกติเนี่ยให้กันกล่องขนาดแค่ประมาณนี้แต่ต้องบอกว่าวันนี้นะแม่ๆจ๋าผมบอกเลย1252
กล่องนี้เหรอ นี่ เล็ก
สายแตกแน่ๆเพราะว่าให้ไปทั้งหมดเลยแต่ปกติเนี่ยน้ำหนักประมาณ2กิโลค่าส่งมี
ค่ะ
200-300 บาทวันนี้ส่งฟรีเพราะว่าแม่ๆจะต้องได้ไปถ้าแม่ๆมีปัญหาบนใบหน้าเครียดเหลือเกินฝ้ากระจุดด่างๆความหมองคล้ำมาเต็มผมบอกเลยว่าวันนี้99เซตทั่วประเทศได้ไปเลยแป้ง5ตลับแป้งตัวนี้เรียกว่าเป็นแป้งกันแก่นะบางคนเขาเรียกแบบนั้นนะ
วู ค่ะ อืม
ต้องบอกว่า5ตลับจุกๆเซรั่มทาหน้าฝ้ากระจุดด่างดำมาเลยเพราะว่ามีสบู่ให้ด้วยอีก2ก้อนถุงตะข่ายขัดผิวตีฟองผลิตแต่งหน้าอีก14ช่องสีต้องบอกว่าครีมอาบน้ำตัวนี้หอมมากหอมถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วก็มีโรลออนน้ำหอมอีก2ขวดและที่สำคัญยังมีสร้อยคอสวยๆอีก1เส้นทั้งหมดทั้งมวลเกือบหมื่นแต่วันนี้จ่ายเพียงแค่
โห ค่ะ นี่
1,000 บาทส่งฟรี
ให้99เซตเนาะ
99 เซตทั่วประเทศบอกเลยนะครับว่าเฉพาะวันนี้เท่านั้น2สิงหาคม
รีบๆเลย
2567 คุณแม่ต้องได้คุณแม่ต้องมีคุณแม่ต้องสั่งเพราะว่าต้องบอกว่าโปรนี้1252
ค่ะ
เท่านั้นทั้งหมดนี้นะครับ15 ชิ้นแป้ง5ตลับ1ตลับเนี่ยปกติ590 บาทวันนี้ได้ไปเลย5ต้องบอกว่าเซรั่มกับสบู่คู่นี้ปกติ 2,000 กว่าเกือบ 3,000 นะวันนี้ก็ได้เพิ่มไปพาเลตแต่งหน้าได้ไปอีก1เซตใหญ่ครีมอาบน้ำขวดใหญ่ๆได้ไปโรลออนน้ำหอมอีก2ขวดไม่ต้องแย่งกันต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยให้สร้อยคอสีทองสวยมากใส่ไปแล้วเนี่ยดูรวยดูสวยขึ้นมาทันทีต้องบอกเลยว่าทั้งหมดนี้เกือบหมื่นนะแต่วันนี้นะแต่วันนี้จ่าย 1,000 โอ้ยต้องบอกเลยว่าคุณแม่โชคดีมากบอกเลยนะครับว่า1252ตัวนี้สายเข้าแน่นมากดรเออายุเท่าไหร่แล้วคนถามมาอายุ52
นี่ ค่ะ ค่ะ ใช่พี่ โอ้โหใช่ ว้าย วันนี้สายมาแล้ว40 สายค่ะ
ปีแล้วครับแม่อายุก็เป็นเพียงตัวเลขเพราะว่าตอนนี้ปัญหาบนใบหน้าต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีเยอะๆแบบนี้มีเยอะๆแบบนี้จัดการยังไงต้องบอกเลยว่าแป้งตัวนี้เป็นแป้งที่เป็น
เนี่ย
Miracle Powder เป็นแป้งที่มีส่วนประกอบของโสม astaxanthin ผงไข่มุกและผงทองคำดูไปเลยแต่งหน้าไม่เป็นแต่งหน้าไม่เก่งแต่งหน้าไม่ได้แต่งหน้าปุ๊บเนี่ยสวยขึ้นมาทันทีบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ดูหนวดดูหนวดดูหนวด
เฮ้ย เฮ้ย หายไปเลย อุ้ย
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากและไม่ต้องคิดนานสั่งซื้อให้ทันเพราะว่าโปรดีๆแบบนี้มีแค่เฉพาะในรายการสดเท่านั้นนะครับ
ค่ะ เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะ
โอ้
50เซตแล้วเพราะฉะนั้นก็เหลืออีกประมาณ
ย ไวมาก
49 เซตแม่ๆต้องได้ผมบอกเลยว่าวันนี้เป็นโปรวันแม่โดยเฉพาะเลยนะเพราะว่าสิ่งที่ได้ไปนี่คือความคุ้มค่าจริงๆบอกเลยว่าบางทีเราเหนื่อยบางทีเราโทรมหน้าเราก็จะมันๆแบบนี้ใครเห็นก็ไม่อยากจะเข้าใกล้ต้องบอกเลยว่านี่เป็นยังไงล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากความมันให้เป็นอดีตไปความสวยให้เป็นปัจจุบันวันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาฝ้ากระจุดด่างๆความหมองคล้ำต่างๆเดียครับลองดูเลยอายุเนี่ยคือต้องบอกเลยว่ามันก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะแต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้คุณจะสวยขึ้นทุกนาทีถ้าเกิดว่ามีแป้งเซตนี้ได้ไปทั้งหมด15ชิ้นจุกๆโอช้อปปิ้งเท่านั้นที่อื่นไม่มีเฉลี่ยชิ้นละ67
อุ้ย ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
บาทจัดส่งฟรี
โอ้ยสุดยอดมากคือคุ้มมากๆจริงๆแล้วก็ที่สำคัญนี่เลยคุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือสร้อยสีทองที่แบบใส่แล้วสวยมากที่ที่คอเดียก็ใส่อยู่ใช่
คุ้มมากคุ้มมาก สวยมาก สวยมากสวยมาก คือต้องบอกเลยว่าจะใส่กับชุดอะไรยังไงก็สวยเพราะว่าเซตนี้นะนำมาให้คุณแม่ๆโดยเฉพาะจะซื้อฝากจะซื้อไปขายต่อจะซื้อไปแบ่งเป็น แบบกลุ่มเล็กๆเพื่อที่จะแบบนำไปให้แบบคุณแม่หลายๆคนก็ได้เลยต้องบอกเลยว่านี่คือความคุ้มค่าและที่สำคัญวันนี้พิเศษนะคะแม่ๆนะได้แป้งไปแล้วได้พาเลตแต่งหน้า14ช่องสีไปด้วย
ค่ะ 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 ใช่แล้วคือใช้ได้หมดนะคุณผู้ชมดูสีนะอันนี้ก็คือแก้มนะคะอุ้ยส่วนตัวเดียชอบสีนี้มากโทษนะเดียขออนุญาตใช้อันนี้
อ่ะ
เนี่ยแล้วมันก็แบบปัดได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีปากด้วยอันนี้สีแดงสีอะไรเราก็ทาแบบด้านในอย่างงี้
ปัดเข้าไปเลย อ่ะ เอาปากมาเลย เอ้ยเหลือกี่เซตเหลือกี่เซต30 เซตสุดท้ายผมบอกเลยนะ 1252เท่านั้นที่คุณจะได้ไปตอนนี้สายเข้าแน่นนิดนึงแม่ๆรอแป๊บหนึ่งเป็นเซตของทุกคนตอนนี้เนี่ยเวลาใกล้ๆจะบ่าย
อุ้ยไวมาก ค่ะ
3แล้วนะผมจะปิดจ็อบวันนี้ตอนประมาณบ่าย 30 นาทีเพราะฉะนั้นแม่ๆต้องสั่งให้ได้ผมบอกเลยว่าถ้าเรามีปัญหาบนใบหน้าเนี่ยวันนี้เนี่ยตัวนี้สามารถจัดการได้และที่สำคัญในเซตเนี่ยให้ไปเยอะขนาดนี้
โอ้โห ค่ะ จ้ะ เยอะมาก
ให้ไปเยอะขนาดนี้นะและ palette ก็ให้แล้วของทุกอย่างที่ให้ไปในนี้เนี่ยคือความคุ้มค่าจริงๆโลออนน้ำหอมก็หอมแป้งก็ดีเซรั่มสบู่ก็ใช่นะและที่สำคัญยังได้สร้อยได้ครีมอาบน้ำไปด้วยให้เฉพาะในรายการสดเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าโทรไม่ทันตอนนี้เจอกันครั้งหน้าจ่ายหลักหมื่นนะครับวันนี้จ่ายแค่
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
1,000 บาทจัดส่งฟรีผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีผมบอกตรงนี้เลยนะหน้าผมเองเนี่ยก็คือผ่านความแก่มาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าปาดเข้าไปแค่นี้ปาดเข้าไปแค่นี้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่มีเวลากระจกไม่มีไม่ต้องคิดไม่ต้องถามเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้แป้งตัวนี้ยังไงก็ใช้ได้ยังไงก็ใช้ดียังไงก็ใช้เนียนเพราะว่าเป็นแป้งที่มีส่วนผสมของโสมแอสตาแซนทีนผงไข่มุกและผงทองคำทาทาปาดปาดเข้าไปทาทาปาดปาดเข้าไปทาทาปาดปาดเข้าไปเนี่ยแค่นี้
ค่ะ เนี่ย กลบเนียนกริบขออนุญาตนะดร.
เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อย ยังไง
เอขออนุญาตนะคะ
ยังไง
คุณผู้ชมดูนะหน้าที่ทาแป้งเสร็จแล้วนะคะกับตอนที่ยังไม่ได้ทา
โอ้โหไปโกรธใครมา อ้าวคือต้องบอกว่าเวลาทาแป้งเนี่ยดูง่ายๆนะต้องดูที่ผลลัพธ์เพราะฉะนั้นแป้งตัวนี้เราเน้นที่ผลลัพธ์มีปัญหาตรงไหนก็ปาดเข้าไปอยากเนียนตรงไหนเพิ่มก็ตบๆเข้าไปเพิ่มแค่นี้เองไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนไม่หลายขั้นตอน15เซตเอาให้ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้ ค่ะ
1252เท่านั้นผมบอกเลยนะสิ่งที่เหนื่อยที่สุดก็คือการกดโทรศัพท์ให้ทันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบอกตรงนี้เลยว่า 99 เซตไม่ได้เยอะนะตอนนี้เหลือไม่ถึงแล้วแป้ง 5 ตลับเนี่ยคุณแม่ใช้คุณพี่ใช้คุณน้องใช้คุณลูกใช้ใครอยากใช้ใช้ไปเลยเพราะว่าให้
โอ้ใช่ ค่ะ
5 ตลับ 1 ตลับเนี่ยใช้ได้ยาวๆประมาณ 4 เดือนส่วนตัวเซรั่มเดียถ้าเป็นฝ้ากระจุดด่างๆความหมองคล้ำต่างๆผมบอกเลย
อุ้ยชอบมาก พี่เอ ดูในทีวีดิสีมือคือต่างกันชัดมาก
อ้าว
ตัวนี้เป็น brightening ใช่ป่ะ
คืออย่าไปพูดเวอร์แบบนั้นเดี๋ยวคนตกใจเพราะว่าเป็นแบบนั้นจริงๆผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้ลองใช้จะรู้เองว่าความสว่างความกระจ่างเป็นยังไงแต่ยังไม่หมดวิธีการใช้นะคือใช้สบู่ก่อนสบู่เป็นสบู่เซรั่มเดียจ๋าอยู่ข้างหน้าเป็นสบู่ขวดเซรั่มเลยสูตร7+8ยกกำลัง2
เอ้าตกใจไง จ้ะ
7คืออะไร7 คือเอาไว้8คือไฮยาลูรอนและยกกำลัง2คือกลูต้ากับคอลลาเจนเหลือ
ตัวนี้ 10เซตสุดท้ายค่ะ
10เซตสุดท้ายเอาเป็นว่า
มา
ไม่ต้องรอนาน1252วันนี้เนี่ยหมดแล้วหมดเลยไม่มีการต่อโปรนะจ๊ะเป็นโปรวันสุดท้ายส่งท้ายให้กับแม่ๆทุกคนลูกๆทุกคนได้ส่งความปรารถนาดีไปให้กับคนที่เรารักที่สุดผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเซรั่มคุณได้ไปแค่เซรั่มอย่างเดียวสบู่คู่เซรั่มเนี่ยขายอยู่ 2,000 กว่าบาทแต่วันนี้ให้ฟรีนะให้ฟรีคือให้ฟรีให้ไปเลยแบบไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าในเซ็ตวันนี้คุณจ่าย
ค่ะ คุ้มไหมล่ะ ใช่ ใช่นี่ไงราคา ค่ะ
1,000 บาทแค่ค่าแป้งก็คุ้มค่าแล้วและต้องบอกนะครับว่าวันนี้สร้อยคอสีทองได้ไปด้วยปกติตอนนี้ต้องบอกเลยว่าขายดีมากเพราะว่าตอนนี้ทองราคาขึ้นนะสร้อยสีทองแบบนี้ขายแบบโอ้โหเหมือนแจกเลยอะขาย
จริง
1,900 แต่วันนี้ก็ให้เพิ่มไปวันนี้อ้าวสายแน่นมากเอาอย่างนี้บอกเลยนะบอกกับ call center ว่าขอเซ็ตแป้งสุดคุ้มวันแม่ของดร.เอ 1252 1,000 บาทจัดส่งฟรีดร.เอสั่งมาว่าจะให้ทุกออเดอร์ใน 10 นาทีนี้เพราะฉะนั้นโทรให้ติดโทรให้ทัน 1252 เท่านั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้ยกลังนะจ๊ะจ่ายแค่ 1,000 บาทจัดส่งฟรี
เย้1252 รีบโทรมาได้เลย วันนี้ขอบคุณดรเอมาก ๆ เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีอย่างยิ่งครับ
มันมากทุกครั้งที่
นี่
อะไรคะ
ฉีดน้ำ
เออ มันก็ไม่
เหงื่อออกไม่ทันเหงื่อออกไม่ทันอ่ะไปต่อ
โอเคได้เลย 1252 ค่ะ คุณผู้ชมกดด่วนเลยค่ะ
กดได้เลยนะครับ 1252 ยังกดยาว